มีคนเข้ามาถามเยอะมากบอกอิสลิมมึงเอาหนึ่งหนึ่งสองมาบังหน้าเหรอกลั่นแกล้งเหรอให้กลัวเหรอคุณฟังบริบทของหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะเป็นมาตราที่คุ้มกันพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จากพวกที่เข้ามาดูหมิ่นจาบจ้วงอาฆาตมาตร้ายถ้าไม่มีนัยยะกับการที่จะจาบจ้วงพระมหากษัตริย์จะกลัวทำไมคะจะกลัวทำไมคะกฎหมายมีไว้ป้องปรามมีตัวบทบริบทบทลงโทษไว้ให้ป้องปรามถ้ากระทำจะโดนโทษประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่พวกคุณคิดว่าเขาใครเขาเอามากลั่นแกล้งทางการเมืองไม่มีค่ะ กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองแทบไม่ได้นำออกมาใช้ด้วยซ้ำในก่อนหน้านี้แต่พอมายุคเนี้ยยุคเนี้ยยุคอะไรส้มๆอะไรพวกเนี้ยฮะยุคอะไรพวกเนี้ยใช้ตลอดเพราะอะไรเพราะมีการส่งเสริมไงส่งเสริมให้มีการดูหมิ่นจาบจ้วงอาฆาตมาตร้ายไงคะถึงได้มีการใช้ตลอดเนี่ยคุณต้องคิดนะคนที่ใช้คนที่เข้ามาคุกคามกฎหมายข้อนี้อยากจะลดโทษเนี่ยไอ้พวกส้มเนี่ยที่อยากจะลดโทษเนี่ยเพราะอะไรอ่ะเพราะคนรอบข้างพ่อมันอ่ะที่ยืนกันสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคนอ่ะจี้เอวพ่อมันอยู่ไงคะเมื่อไหร่จะแก้เมื่อไหร่จะยกเลิกเมื่อไหร่จะปฏิรูปสักทีฉันจะโดนคดีอยู่แล้วคุณทำเพื่อตัวพรรคพวกของพวกคุณหน้าที่ของคุณถ้าคุณกลับย้อนไปมองหน้าที่คุณฉันพูดเป็นครั้งที่ร้อยแปดให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องแล้วนี่อะไรมุ่งอยู่แต่แก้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 ยกเลิกยกเลิกอย่างเงี้ยมันไม่ถูกใจคนที่เขาจงรักภักดีคุณจะเป็นอะไรคุณปกครองคนทั้งประเทศคุณไม่ได้ปกครองเพื่อนคุณห้าคนหกคนคุณต้องทำเพื่อคนทั้งประเทศคนทั้งประเทศเขาต้องการอะไรต้องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องต้องมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองไว้คุ้มกันพระมหากษัตริย์ดวงใจของคนทั้งประเทศ คุณคิดใหม่ไม่งั้นประเทศไม่สงบเพราะคุณไงฉันบอกแล้วนะเมื่อไหร่ที่ไม่เปลี่ยนคำว่าแก้ไขยกเลิกปฏิรูปเป็นเชิดชูหรือเพิกเฉยนะ บ้านเมืองไม่สงบและจะลุกเป็นไฟด้วยฉันบอกให้เลยอย่าล้อเล่นกับความจงรักภักดีพูดเป็นครั้งที่ร้อยเก้าและจะพูดตลอดไปด้วยกลับไปมองตัวเองเขาเลือกมาแล้วให้ทำอะไรไปหารวมพลให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วก็เดินหน้าต่อไปตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอะไรก็อย่า พี อาร์ โชว์ตัวให้มันนักและรับผิดชอบเรื่องอีเด็กเด็กหยกหัวชมพูด้วยอย่าให้สังคมเขาต้องมาคอเอาบ่อยๆแล้วก็ไม่มีใครออกมารับผิดชอบเวลาดันหลังเด็กก็ดันดันดันแต่เวลาตอนเนี้ยตอนเนี้ยเริ่มอยากจะหล่ออยากจะสวยอยากจะ พี อาร์ แล้วไม่รับผิดชอบตลกค่ะ